พี่โก้เฮ้ยน้ำท่วมแล้วไป
น้ำ
เย้ ดีใจ
ไม่เป็นไรได้ของเลย
ด้วย ไม่ปืนมันแบบ
เฮ้ยเลย
มันเป็นแบบเฉพาะคนอะเอา
โก้ไปมึงห้ามโดดนะมึงเดินธรรมดานะไม่งั้นมันจะเลย
อ๋อ
อันแรกอ่ะอันแรกเดินธรรมดาเลยอย่าโดด
โอเค
อันนี้เออเนี่ยอันนี้ห้ามโดดนะถ้าโดดมันจะเลยเดินธรรมดาเลย เอ้า
ตัง
<laughs>
เพื่อน ตัง
เฮ้ยแต่กูโดด กูโดดแล้วของกูมันเลยแล้วเว้ย
มันเป็นแผนว่ะโก้มันแบบว่ากูตายแล้วกูอยากให้มึงตายด้วยแล้ว
มันน่าจะใช่ว่ามันน่าจะใช่นะ
เราจะได้เกิดใหม่ กระโดดผิดจังหวะเปล่า
ตีลังกาเลยไปอ่ะ
หวังว่า มันคงไม่ยาก <laughs> แค่เริ่มจะไปเอาก็ตายกันคนละ 2-3 คนแล้ว อ
นี่ไงนี่ไงตีลังกาเลยอีกแล้ว
ี อ้าวโอ้ย ไอ้เหี้ย
เลยไหมของพวกมัน
โอ้ย
โอ้ย
โก้
โอ้โดน
ไนแม่ไนแม่
ไหนแม่ไง
ในแม่ไง
ไหนแม่
ผ่านไว้โก้ผ่านไว้โก้
ขาดไว้โก้อ้าว
อ้าว
แล้ว
ลองดูอ่ะลองดูดิ หรือว่ามันต้องไปจากอีกฝั่งหนึ่งวะไปอย่าไปจากฝั่งนี้ดีกว่า
เป็นไปได้ ฝั่งที่มึงไปมันไปไม่ได้
เออ มันเลยหรือเปล่าเออมันน่าจะเกี่ยวนะกูว่า อ่ะลองดู
ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ย
ไปไม่เลยไม่เลยของกูเลย โก้มึงโลภมากอ่ะโก้
ฮะ
โอ้
มึงรีบอ่ะโก้มึง
โอ้
ปกติ
เลยไปอ่ะโก้
ปกติมนุษย์ธรรมดาก็ต้องโลภอยู่แล้ว
นี่ไง เฮ้ยแต่กูอยากให้เพื่อนๆมาเอาด้วยกันว่ะ
เฮ้ยแกเดินมาช่วย ไอ้เด็กเหี้ยนี่โอ้โหเลยหลายรอบ
แบบว่าเอาคนเดียวมันรู้สึกมันไม่ดีเลยอะรู้สึกโฉบฉวยอะ
อีสัตว์ไหน มันมึงเก็บคนเดียวมันก็ได้หมดอยู่ดีอ้อมต้องอ้อมก่อนไอ้สัตว์
โฉบฉวย อยากให้เพื่อนๆได้พร้อมกันอ้าว
ไอ้โก้
โก
มันลื่่นอีกแล้วอ่ะ
ลื่นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดดเป็นจิงโจ้เลย
อี
เอา
โอ้ตังดูดิ
ได้แล้ว
โก้มันไม่แบ่งดูเลยมัน เก็บแบบว่าไม่กะจะให้เพื่อน <laughs> ไม่กะจะให้เพื่อนเอาเลยเหรอโอ้
ไอ้สัตว์
เอาไม่เทสปืนก่อนนี่
ปืนลองเหรอไอ้ระเบิดเนี่ย
ปืนลอง
ไปลอง
เฮ้ยดี
อุ้ยเรายิงได้ครั้งละ6
ดี
นัดไม่ดิ5เนี่ย เชด
กูว่าเดี๋ยวสู้กับบอสน่าจะไม่ไหวแน่เลยในแมนเนี่ย
ไหว เชื่อดิ เอ้ยเราเคลียร์เกมมารอบนึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่าสนใจ
ก็ ไม่รู้ดิยิงกับกีกี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งแต่กับบอสมั้งอ้อย
โดนด้วยเหรอไม่ได้กูไม่ได้ยิงใส่มึง
รู้ก็รู้ไม่แต่กูอยากจริงเลย
จะบอกว่าบอสตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวมึงรู้เอง
เดี๋ยวในแม่ด้วยนะไม่ใช่อะไรนะ
เออ ไม่เอ้ยกระจอกบอสตัวนี้แหละ
ความยากก็ในแม่เอง
phase แรกอะกระจอกไม่มันมีสอง phase เว้ย phase แรกอะกระจอกจริงแต่ไอ phase ที่สองนี่แหละเดี๋ยวมึงรู้เลย
เอออยากรู้อ่ะ อยากคลุกฝุ่น สักฝุ่นดิ
เฮ้ยแต่ว่ามึงต้องตอบคำถามดีๆนะเว้ยไม่งั้นมันจะไม่สู้มันจะเหมือนบอสหมาที่ว่าเราจะเลือกสู้ก็ได้
อ๋อ
อยากยากไหมถ้าอยากยากดึงคันโลกเลย มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะสู้บอสตัวไหน
เยสหมุนงี้เหรออ๋อมันจะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะ
มันจะเลือกไงว่าเราจะสู้บอสตัวไหนที่กูบอกมึงอะที่ว่ามันจะมีบอสสองตัวน่ะแต่รู้สึกว่าตัวไหนยากกว่าแล้วกูจำไม่ได้
นี่ไงอันข้างล่างมันบอกว่า <laughs> ฉันจะมาจบชีวิตแกซะ
เออ
เท่ดิ
เท่ดิ
เท่ตัวเดียวเท่
แค่การยืนพี่แกก็มีออร่าว่ะ
รู้สึกจะได้ดาบที่กูใช้นี่แหละ เชี่ยยิงไม่เข้า
<laughs> คุณลง <laughs> โดนทีเดียววูบเลยว่ะ โอ้ my god
เป็นไงล่ะ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรลองดูเลือดมันดิเห็นไหมรถจะหมดหลอดแล้วหลอดนึงอะ
ลึกไม่ถึงดิ
ก็หลอดนึงไงหลอดแบบเล็กๆหลอดนั้น
มันมีสองเฟสเพื่อน
ว้าย เฮ้ย ไม่ยากเท่าบอสหลักหรอก เชื่อเหอะ
เออเออเออไอ้นั่นจริงไม่ยากเท่าวันหลักหรอก
ไอ้นี่มันเป็นบอส secret ใช่ป่ะมันต้องอยู่ในประตูแบบว่าเหมือนเราจะสู้ก็ได้หรือไม่ก็ได้อะไรเงี้ย แสดงว่าต้องเป็นบอส
ใช่ใช่เหมือนบอส
กีกี้
พี่โก้กูล้มไปนานแล้วไม่มีใครไปช่วยโก้กูมาอยู่โก้
โอ้ย
โดนบักดาบปักไม่รู้กี่รอบแล้ว
โอ้ยไปก่อน กูรออยู่
บึนหมดแล้วกู
เออ
บึน
กูรออยู่
ชุบไม่ได้สักทีวะโก้
โอ้ย
ชุบไม่ได้วะ
อ๋อ ดี
กูกดอีไม่ได้
มันเป็นตังดีเลยที่ดูมันหมุนรอบตัวกูผมไม่ชุบมันกักปังกัก
เออ
เออเรียบร้อย
ก็คือพี่กูอ่ะ
กูไม่ได้ ไอ้สัตว์กูกดอีไม่ได้
ตังไม่ชุบเพื่อนเหรอ ไม่ทำงี้
เออ
ไม่ทำ
ถ้าไม่ใช่ Nightmare เราน่าจะชนะได้สบายอยู่นะแต่พอเป็น Nightmare แล้วแบบ
ยากจัดยากสัสๆเลย
ดูดิมันตีทีนึงตายไปเป็นหลอดเลย
แม่มึงต้องหลบด้วย
เฮ้ย โอ้ยมันดูดเหี้ยอะไรด้วย
นั่นไงกระสุนดอกเดียว
จริง
นี่ยังไม่เข้า phase มันยังไม่เข้า phase สองเลยนะแต่บอสตัวนี้มันไม่เหมือนบอสหลักที่ว่า phase สองคือเริ่มใหม่อันนี้มัน phase สองก็คือชีวิตครึ่งนึงอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
แรงจังเชี่ยพอกูไม่มีหมอสายหมอนี่เล่นยากเหมือนกันนะไม่สนับ
ว้าย
หมอมันแบกดิหมอกลางโลกสลับกลางโลกอ่ะ
เออสลับเป็นกลางโล่ไหม สุดหมด มันไม่ดีโหลดให้
โอ้ยยูก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไงแป๊บๆดูดิเลือดมัน เหลือนิดเดียวแล้ว
ใช่ใช่แต่กูตายอีกแล้ว
เหลือนิดเดียวแล้ว หมาชุบอยู่
เดียวไหนวะ ไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
ถึงครึ่งเลย
<laughs>
แล้วยังไม่เริ่มเฟสสองไง
เหลือนิดเดียวแล้ว
ต้องหมดเลยเฮีย
ตาย อย่า
มึงอยู่ใกล้บอสเกินไปมึงอยู่ใกล้บอสเกินไปเข้าไปช่วยไม่ได้ เออเออ เออ ทันไหมเนี่ย
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
เออเออไม่ทัน
เขาว่านะยิ่งเกมยากมันจะทำให้เกมมีคุณค่าเว้ยบอกเลยคุณค่าในการกลับมาเล่นซ้ำๆอ่ะ
มันไม่ได้โหดเว้ยเห็นไหมน่ะโอ้โอ้แค่มันตีแรงชิบหายเลยเพราะเป็นไฟแมนเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่ไนแมร์กูว่าเราชนะได้เว้ย
โอ้ย เฮ้ยในแม่ก็ชนะได้
เอาเลยมึงแบกเลยไป
เชื่อดิ แบกก็เชียร์แล้วเล่น3คนก็ เอาดิ
เออเออ ไอ้คนพูดแต่ชีวิตจะครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ย อย่ามาขวางกันสุดดิ
ก็มึงมายิงหน้ากูเองยิงหลังกู ว้าย
ก็เอาไปเก็บดีกว่าปืนระเบิดเนี่ย
กูว่าอยู่
<laughs> กูว่ามันเหมาะกับยิงพวกกีกี้กับบอสไม่
ไม่ใช้ได้
ไม่คือ
ค่อย
สู้บอสยิงยากบอสมันไม่อยู่กับที่ไง
คือ
เหมาะ
ไม่คือ
โอ้ย
AOE ถ้าเล่นปืนระเบิด
โอ้โหแรง เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมันจะเข้าเฟสสองแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวอีกครึ่งนึงมันก็เข้าเฟสสองแล้ว
อีกนิดเดียว โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดเต็มหน้ากูเลือดหายไปเกินครึ่งฮัลโหล
ฆ่ากันเองอะกูว่า
ฆ่ากันเอง กูจะตายเพราะระเบิดเพื่อน แล้วกูต้องมายิงไอ้กลมๆเพื่อเอากระสุนอีก ให้ตาย เอามันให้ตายนี่ไงจะครึ่งหลอดแล้วดูดิเรายังไม่ล้มกันสักครั้งเลย
อย่าตามกูอย่ามาตามกู
มอนมึง เกะกะเอ้ยมัน resistance เอาอะไรอ่ะ
เฟสสองแล้วเฟสสองเฟสสอง
ข้าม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 
อ๋อ3 เฟส
นี่ไงมันดึงดาบแล้ว
แต่ว่าเลือด
แบกแล้ว
หลอดเดียวกันใช่ไหมก็ไม่เท่าไหร่นะก็ปกติ
ใช่ใช่
ได้
แบกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามัน
จะบอกว่ามันจะปักดาบนะระวังนะมันปักดาบทั้งพื้นนะแมปนะ
โอเค
นั่นไง ยกเว้นที่ประตูอะที่ไม่โดน
บับต่อให้
ยังไม่ได้เด็ก
เอาไม่โดน โดนมึงไงตัง
เพราะกูอยู่สุดแมป
ไม่ได้เด็ก
อย่าไปแทงกูอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว
ต้องมายุ่งกับกูต้องมายุ่งกับกู
ครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยเราอาจจะชนะก็ได้ว่ะโอเค
ไหวดิวะ
ไอ้ดาบดาบมันเป็นดาบ
ใครบอกไม่ไหวเดี๋ยวต้องอยู่ไหนบ้างเนี่ยโอ้ย
ดูบนพื้นด้วย
โอเค โฮลี่เชด ผมปืนยิงมันลูก ยิงมันลูก
เฮ้ยได้ได้ว่ะได้ได้
ได้ เนี่ยลดต่ำกว่าครึ่งแล้ว ว้าย
เฮ้ยแอบแอบหนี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 หลบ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 
เล่นกูแล้ว อะไร
แนะนำให้หลบแถวหลบแถวประตูอ่ะมันจะดาบมันจะไม่โดน
อะไร อี
damage เราสูงอยู่ว่ะ
damage เราสูงเพราะว่าเราจบเกมมารอบนึงไงเวลก็ มันต้องใช้ได้แล้วจังหวะเนี้ย
มันสูงไง
ในเมนี่มันเวลที่เราต้องปราบมอนได้ทุกๆตัวแล้วแหละ เวลบอสด้วย
ที่เอาวะ
เลยยิ่งมา3นี่ยังไม่ล้มสักคนเลยเนี่ยดูดิจริงแต่ว่าเอาเข้าจริงนะกูล้มแล้วรอบหนึ่งอะแล้วกูใช้นั่นไปแล้ว
อุ้ย ดาบ
โอ้
อีก10 นาทีใช้ได้อีกรอบหนึ่ง
บัฟเกาะ
กูใช้พลังลุกขึ้นมาแล้วแต่ก็นั่นแหละ ไหวอยู่ไหวอยู่
ไอ้
โอ้ย
ยังไงอยู่ยังอยู่ อย่ามาตีมกูไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยดาบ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 
อีกดาบโทษดาบดาบ หลบหลบ
ดาบดาบจะมาในอีก
เฮ้ยชนะได้เราชนะได้
ชนะได้ดูเลือดมันดิ
นี่ไงเฟสสามที่กูบอกมันจะกลายเป็นร่างพวกเนี้ยแล้วแม่งมันไม่ค่อยอยู่กับที่อะ
ร่างทรงพลัง
มันกลายเป็นวิญญาณไปแล้วมันกลายเป็นวิญญาณไปได้แต่
เชี่ย โอ้ยมัน
ไอ้เจ้า
เย็ดเย่
บินไปบินวิ่งไปวิ่งมา
ซามูไร ดาบเร็วปานสายฟ้าวะ ฟุบวับอะ
ใช่ดาบ
โอ้
ดาบปักพื้นดาบปักพื้น
ใช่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 
เฮ้ยหลบไม่ได้หลบไม่ได้
โอ้
อย่ามาเกิดที่กูอย่ามายุ่งกับกู
โอ้ โอลีเชต มีตุ่มตุ่ม ฝังเข็มมันตั้งฝังเข็มมัน แล้วปล่อยมันกลายเป็นร่าง
ฝังเข็มไม่ได้กูยังหาตัวไม่เจอเลย
ตอนมันกลายร่างคืนสภาพไงแล้วฝังเข็มมันอย่างนั้นมันก็โดนช็อตระยะยาว อุ้ยเชี่ยเชี่ยเกราะแตก เกราะมึงก็นี่ไงมันอยู่แล้วอ้าวมาแป๊บเดียว
เดียวชิบหายเลย
พอเฟส3นี่มึงก็ขยันวิ่งจังนะอีเวน
มันบอกว่าก็กูจะตายอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ นี่นี่
ไหนไหนไหน mark เลย
ฝังเข็มแล้วฝังเข็มมาแล้วได้2 เข็ม
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วเออ
ยังไงเลือดลดเรื่อยๆแต่ว่าเอ้ยตอนมันกลายเป็นวิญญาณเลือดมันไม่ลดนี่หว่า
ไม่เข้าเลย ใช่
ชี <laughs> พอมันจะตายนี่มึงเอาใหญ่นะ โอ้ยแล้วกูโดนฝังเข็มไอ้ตั้งมึงฝังเข็มกู
ก็กูยิงอยู่มึงกระโดดรับลูกสูงแทน
มึงฝังเข็มกู
เออเออเออโอ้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 เอาใหญ่เอาใหญ่โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมาทางกูมาทางกูนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ช็อตมัน
ดูชัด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 ดู
เหลือ3หลอดแล้ว เลยมันเหลือ3จังหวะที่มันลงพื้นมันยิงได้แค่จังหวะที่มันลงพื้นเนี่ย
ตรงนี้ โคตร เออซึ่งโคตรน้อยอะไอ้แบบ
โอ้ยนี่นี่มันอยู่นี่ อยู่นี่
เออเชียร์ไก่วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันวิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูมาร์กแล้ว
นี่
ไม่ทัน
เอาโล่แป๊บบับโล่บับโล่
บับแล้วบับแล้ว
เอาปืน
โอ้โอ้โดนโดน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้วเว้ยเฮีย
อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เออยิงมัน
ไปฆ่าได้ฆ่าได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหลือ 2หลอดแล้ว เหลือ2หลอด2หลอดแล้ว
หมาหอนหน่อยเออ
เฮ้ย
เออ
ตัง
มาช่วยอยู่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 
มันอยู่นู่น
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไหน
2 หลอดกับอี กจึงหนึ่ง2หลอดกับอีกจึง ยิงลูกป๋องแปงกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงอยู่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 
อยู่นี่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  อยู่นี่ เออ
ไอ้เชี่ยมึงแล้วมันเร็วจัง เพื่อให้กูตีเลย
ชิกะปรูดอะ มึงจะแวบแวบไปไหนขอสัก3 วิได้ไหมแม่งมา2 วิอะ โอ้ย
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ อยู่นี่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 
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
เออ
ไอ้เชี่ยแป๊บเดียวเกิน
เหลือหลอดนึง เอ้ยล้มแค่รอบเดียวตังไหนโบกไม่ไหวไหนแม่ด้วย อย่างโจ๊กว่ะ
ตอนกูเล่นมัน เป็นกูไม่มีของไง
อ๋ออย่างนี้นี่ นู่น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 อยู่นู่น
เออเออเออ
อยู่ พับละ
เหลือครึ่งหนึ่งครึ่งของครึ่งขีด ครึ่งของครึ่งโอ้ย
ไหนมึงอยู่ไหนวะ โอ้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 
โอ
ไม่อยู่
้
โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ดีดนิ้ว
มาแล้ว
ตายตาย
เออนั่นน่ะ
อะไร
โอ้ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับในเมย์สงสัยกระจอกไปว่ะ
เย็ด
ในเมย์ กี้ไปว่ะ โอ้
ไหนอะ ไหนอะดูดิกูย่อเลยอะ
ย่อว่ะ
ไม่เท่าไหร่นี่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
โคตรเด็กโคตรเด็กเหี้ยเลยมึง
โอ้
รู้สึกจะได้ดาบไหม หมายถึงได้ของเอาไปครับดาบไหม
ได้ดาบ
ได้อะไรเมื่อกี้
ได้ดาบ
เออเออกูนึกออกแล้วแต่
Quest complete อ้าว
อ๋อ
ไม่มา เออบอส
เนี่ย
นี่ไงมาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
เอาเลยโอ้โอ้โอ้
ทันไหมเนี่ย มันไม่จับเวลาแล้ว
ไม่จับเวลาแล้ว
สู้ได้ใช่ไหม
สู้ได้สู้ได้
ดูได้แน่ตีกันคนนะ
ยัดขนาดเนี้ย
โหขี่กันขนาดนี้
เออจีก็ไป จี
เออจี้จุดไป
จีจุดไป
เอ้าเฮ้ยมันกูโดนมันช็อต
เออเอ้ยไป
เอ้าเฮ้ยอะไร
โดนช็อตเหมือนกัน
อะไรวะ เหลือกูอีกแล้ว
ไปตายไป
เฮ้ยแต่โดนแบบ ทีเดียวตายเลยเหรอ
อืม
What
ไประวัง
พยายามอยู่ก็
มี skill skill เนี่ย แต่ฟ้าทีเดียวตายเลย
กูโดนอะไรวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอ
ตัดฟ้า
เออนั่นน่ะตายแบบตายเลยอ่ะ
ว่าดูกูยิงเพลินเมื่อกี้
โหดจังวะ ทำไมโหดร้ายอย่างนี้วะ
เวทได้อยู่ damage
สามรอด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 
ได้อยู่ แค่มึงอย่าตายก็อุ้ย
โอ้ย
โอ้
เชี่ย
เดี๋ยววะโอ้ ระวังระวัง
เชี่ยโอ้ย
โอเคมีชุบอยู่ไม่เป็นไรมันมีชุบอยู่ชุบอยู่
กูมี
ต้องรอดต้องรอดต้องรอดระวังระวัง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวได้อยู่ได้
คอยคอย
ได้อยู่
อ่ะเย้ เชี่ยลุ้นจัด
ได้อยู่ <laughs> ได้ดูวะ ได้ดิเออ
เออ เอา save save
เกือบไปแล้ว
save point ก่อนเลย
ตรงไหนนะตรงนี้เหรอ
มี checkpoint ก่อนไหม
ต้อง ไม่ข้างหลังข้างหลัง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ข้างหลัง
อ๋อ อันนี้ของนิดหน่อย
ตรงนี้เอาของ
ไม่น่าจะมีอะไรนะ
เฮ้ยโดนอะไรวะ
ด้านซ้ายนั่นแหละ
หมามันชุบไม่ได้เลยเหรอ
เออ
ไม่
ไม่ได้
ได้ล้มมันคือมันตายไปเลย
ตายเลยมันบังคับเออ
ตายแบบกินยา
โอ้ แม่เจ้า
เชื่ออะไรวะยังไม่รู้เลยว่าโดนอะไร
น่าจะโดนช็อตแหละ
หายไปเลย
บอสตัวนี้ นี่คือบอสอะไรเออบอสแมลงว่ะ
เออ อ้าว
เอ้ย
ตัวใหม่นี่หว่าไม่เคยเจอไอตัวนี้
มันคนละตัว เออกูไม่เคยสู้นี่กูตัวนี้กูไม่เคยสู้เหมือนกัน
กูก็ไม่เคยเจอเหมือนกันไอตัวนี้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ทำไมตีมันแล้วชีวิตมันไม่ใช่บอสเด็ด
น่าจะไม่ใช่บอสกีกี้เฉยๆ
จริง
<laughs> แล้วมาเจอตัวใหม่เฉยเลย
บอสตัวไหนวะ แล้วตัวไหนคือบอสวะ
ตัวอีหยังอีก
โอ้มันเจ็บจังอ่ะ
เย่
อ๋อบอสคือตัวที่เกาะอยู่นี่นี่ตัวฟ้าๆตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ เห็นไหม
ไหนวะ
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเล็กๆกันอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ
เนี่ย
เนี่ยนะ
เออไอตัวที่มันเกาะตัวใหญ่อยู่อ่ะไอบอสอ่ะ
อ้าว
เออเนี่ยแหละไอ้ฟ้าๆแหละเออเนี่ยแหละมันจะคอยเกาะตัวอื่น
โอ้ โคตรหลอกลวง
เชียร์เบียร์ตัวอย่างเล็กเลย
<laughs> เหมือนไปตัวใหญ่มันจะใช่นะแต่ เอ้า นี่มัน
เฮ้ยแต่ว่ามัน
ตัว ตายตัวแทนนี่ว่ะ
เหมือนเป็นปรสิตอ่ะซึ่งเราไม่รู้จะฆ่ามันยังไงอ่ะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
นี่อยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สีฟ้าอยู่ข้างบน
นู่นเจอแล้ว
อยู่ตรงไหน อ๋อเออต้องฆ่าตัวยิงตัวสีฟ้า
นี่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 
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยเห็นไหมบอสติดรถ อ๋อเหมือนเราจะยิงมันไม่ได้ด้วยว่ะเราต้องยิงปรสิตมันก่อน
เหี้ย
โอ้โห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 เอ้ยถือว่าโหดนะแบบเนี้ย กระสุนจะหมดก่อนไง
เฮ้ยยิงมันได้อยู่นะเลือดมันลดอยู่อะเลือดมันลดอยู่
แต่มันลดยากมากเลยนะต้องยิงให้โดนไง
แค่ต้องยิง ใช่ยิงเอาให้โดน
ไม่ใช่ปืนสายฟ้ามันจะไม่ยิงไง แต่ปืนช็อตอะมันยิงมันไม่ยิงว่ะ ปืน
มาแล้วตก
ช็อตยิงไม่ได้ว่ะแต่ว่าปืนช็อตยิงไม่ได้
ต้องยิงใกล้ๆไงใกล้ๆ
หนีไปไหนแล้ว
ไม่มันเล็งไอ้ตัวนู้นไง นี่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  ตรงนี้ตรงนี้
มันเกาะใครอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่ไม่มันไม่เกาะมันเดินอยู่มันเดินเกาะแล้วเกาะเพื่อนเราเกาะใครไม่รู้นะ
กู โอ้ ไอโก้
กูยิงติด ตัวละสิบมันกองมึงไอ้บาย
ไม่มึงยิงกูไอ้ตะเกีย
โอ
มันติดตัว้มึงอ่ะเออ
เล็งยิงกูด้วย
ก็มันก่อมึง ไอ้กูทำไงอ่ะมันเลือดบอสไม่ลดถ้าไม่ยิงอ่ะไอ้เอ้ย
มึงเอาดาบตีดิวะ
โก้ได้ไอโก้ได้ดีแม่งยิงกันเต็มเลย
เวกยิงกูเป็นชุดเลย
ปะพัดปะ ไปละ
มันก่อตัวไหนกันวะ
ตัวนี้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 
อืม
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้บอสแบบนี้ก็เล่นยากเลยนะกูว่าเอาเข้าจริง
มันก็ไม่เชิงยากหรอกเชิงน่ารำคาญมากกว่า
มันน่ารำคาญไงเออกว่าจะฆ่ามัน
อืม
ฆ่ายาก
ได้ดูดิ
ฆ่าแบบทุลักทุเล
อยากปืนระเบิดยิงมากเลยไม่ไหวละเฮีย
เอาเลยนี่มันลมมาแล้วมันลมมาแล้ว
นี่นี่นี่ มีอยู่นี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 ่
นี่ ช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่
เกาะมันเกาะกูมันจะเกาะกูมันจะเกาะกู
เกาะมันจะเกาะมันจะเกาะมันจะเกาะโดนแล้ว
เออเอ้ยโก้นิ่งๆโก้นิ่งๆนิ่งๆดิวะ นิ่งๆ ทำไมมึงไม่นิ่ง
เกาะกูเกาะ
ทำไมมึงไม่นิ่งฮะ
เอ้ยมันไม่เกาะกูแล้ว ไอ้
ทำไมไม่นิ่งโก้ อะโด
เหี้ยเมื่อกี้ยิง
จะให้กูทำยังไงกูมันเกาะมึงอะ
โคตรเหี้ยเลยแบบ มันเกาะตรงไหนได้ทีนี้มันย้ายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค นี่มันตัวสร้างความร้าวฉานนี่ว่ะ เออลงมาแล้วลงมาแล้ว ว้ายอย่ามาเกาะกูอย่ามาเกาะกู กูกลัวกูกลัวเพื่อนยิงมากกว่า อย่ามาเกาะกูไอ้บอส
นั่นนั่นนั่น
โดนโดนโดน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยไอ้โก้เยี่ยมมือใส่กู
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
มันปีแล้วมันปี
มัน
อยู่นู่น
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปนู่นแล้ว
มันขึ้นไปแล้ว ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
มันเกาะตัวใหม่มันเกาะตัวใหม่
ไม่รู้ว่ะ มันหาที่เกาะอยู่
ลงไปไหนอะ
ไหนวะเกาะตรงไหนวะยังไม่เห็นวะ
เออยังไม่เห็นตัวมาเลยนู่นนู่นนู่นนี่เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละ
ตะกี้เห็นมันโดดโดดอยู่เห็นมันโดดข้ามไอ้ตัวนี้อยู่ แต่เหมือนจะไม่ใช่ว่ะมันไป ไหนแล้ววะ
นี่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วตัวนี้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 นี่นี่ฟ้าฟ้าอยู่นะ
นี่นี่
โอเคโอเค
แม่เจ็บ
ยิงอยู่ยิงอยู่ นี่ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย เหมือนตัวระเบิด มันพ่นระเบิดด้วยเหรอ
ไม่ไอโก้ใช้ปืนระเบิด
มา
<laughs> ตะกี้ระเบิดลงกระบาลกูเลยเฮ้ยมันอยู่ดิมันอยู่ดิ มันอยู่ดิ
มันจะก่อใครแล้วมันจะก่อใครล่ะ
มันอยู่ดิ ไม่มันจะกอกู มันจะกอกู
พัดอยู่กูช็อตมันอยู่พัดมันอยู่
ปีนมันปีนมัน
ยีมันจีมัน นู่นนู่นนู่นมันมุดอยู่ มันดุกดุยดุกดุยมุดท่อไปแล้วว่ะ อยู่ในท่อว่ะรอ
ยังไม่น่ารำคาญจัดๆเลย
โคตรน่ารำคาญจี
ไม่ไม่ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้อันนี้เจอแล้วตัวนี้ตัวนี้
ตัวนู้นตัวนู้น
ตัวไหนตัวไหนอ๋อ
ที่กูมาร์ค ที่กูมาร์ค
โย จีจี
ไปบนอะไร
GG อยู่ ลงมาแล้ว โอ้ยกูล้มเอ้าโดนควัน
เฮ้ยมันกอกูมันกอกูถึงแล้ว
ไม่เป็นไร ตางนิ่งๆตางนิ่งๆ ตางนิ่งๆ
ไอ้สัส อย่ามายุ่งกับกู
เอ้ย มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อัง อังอัง
มันอยู่นี่
มันไม่มันหลุดนานแล้วไอ้เหี้ยยังยิงกูอยู่อีกเลยสัตว์โก้ ไอ้เหี้ยโก้แม่งหลุดตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยยิงกูเลยตัวเลย
ปีนเปล่าบินยังบินยังบินยัง นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะตัวไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
นั่น
แกตายแล้วแกตายแล้วตายตาย
ตาย
ตายตาย
ตายไอ้เกาะกูโอ้ยตายแล้ว
เหลือแล้ว เออ
เฮ้ยเฮ้ยโก้โก้บอกก่อน
โก้ไอ้โก้โก้โก้
ไอ้โก้ไอ้โก้โก้มันเกาะมึงโก้มันเกาะมึง โก้มันเกาะมึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยตายเพราะเพื่อนนี่แหละกูดู
This is a parasite
ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
กูได้แมลงด้วยนี่
ได้มาแรง
น่าจะเอาไปคาบปืน ยิงกับบอสแต่ว่าเพื่อนเจ็บวะ